การเลี้ยงไก่นะครับ เทคนิคของผมเลยนะ อย่าไปกำหนดเวลามัน แรกๆเราต้องตามใจไก่นะครับ หลังๆไก่ต้องตามใจเรา คือมีน้องในกลุ่มเนาะเพิ่นส่งรูปไก่ตัวหนึ่งมาในกลุ่ม แล้วก็บอกว่าอ่าสองอาทิตย์ขออ่าวิธีการเลี้ยงออกหน่อยครับ ซึ่งดูสภาพแล้วไก่ยังไม่ได้เลี้ยงเลย แล้วก็เป็นไก่อายุ ไก่อายุแน่นอนว่ามันก็ต้องใช้ระยะเวลา เพราะอะไรนะครับทำไมต้องเลี้ยงยากกว่าไก่หนุ่ม คนบอกว่าไก่อายุเลี้ยงยากกว่าไก่หนุ่มนะคิดง่ายๆอ่ะ คนที่อายุมากอ่ะกับวัยรุ่นอ่ะ ไปออกกำลังกายใครจะฟิตเร็วกว่ากันทำไมมันช้าไก่อายุทำไมมันช้าเนี่ย ไฟนะครับ ไฟในการต่อสู้นะครับ เพราะเขาอายุมากขึ้นนะครับ คนก็เหมือนกันแหละ มันก็เปรียบเทียบหาคนสินะครับ คนอายุมาก อ่า บางคนเขาออกกำลังกายตั้งแต่วัยรุ่นเนาะ ซึ่งมันก็จะง่ายนะครับ ช่วงแรกเราต้องตามใจไก่นะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยไก่ต้องตามใจเรา อย่างที่ได้กล่าวไปต้นคลิป คือยังไงนะครับ ตอนแรกเราต้องตามใจไก่ก็คือสิ่งที่เราจะตามใจได้นะครับ คือเราก็ต้องรู้จักสังเกตนะครับ ตาเรานี่แหละจะบอกว่าเราควรทำอะไรกับเขานะครับ ไม่ใช่ว่าไปกำหนดเขาว่า อ่า ต้องวันนี้ต้องทำอย่างนี้นะ ต้องวันนี้ต้องทำอย่างนี้นะ เปล่านะครับ คืออันนี้คือผมแนะนำเลยว่าอย่านะครับ ให้ใช้ตาของตัวเองนะ คือก่อนจะใช้ตามันต้องมีประสบการณ์นะครับ ตอนแรกเราต้องตามใจไก่ก็คือตาเราจะบอกว่า เอ้ยไก่วันนี้มันควรจะเป้านะ วันนี้มันควรจะนวมนะ วันนี้ควรจะพักนะนะครับ คือเราต้องตามใจเขานะครับ ว่าวันนี้เป็นวันแบบ คือบางคนอ่ะเลี้ยงไก่ใหม่ๆ อ่า ไก่อ่อนๆก็อาจจะตั้งเป้าไว้เลยเนาะ ตั้งคอร์สเป็นคอร์สนะครับ ส่วนตัวผมจะไม่มีคอร์สเนาะ ผมจะมีคอร์สก็คือมันก็มีลางๆแหละ แต่ไก่แข็งพร้อมแบบจะออกนั่นแหละ ถึงจะมีคอร์สว่าเอออะไรยังไงนะครับ อย่างที่เคยทำคลิปไปเมื่อปีที่แล้วเนาะ ก็ลองไปหาย้อนดูได้ที่มีห้า อี พี แหละนะครับ ก็ประมาณนั้น ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าแรกๆเราต้องตามใจเขาก็คือเราต้องใช้สายตาเราเนี่ย สมมติว่าเราเตะวันนี้เราก็ต้องสังเกตไปว่า คือเขาจะกลับมาพร้อมวันไหนนะครับ ถ้าวันไหนพร้อมเราควรจะไอ้นี่ไหม คือยังไม่พร้อมเราควรจะลดหย่อนการออกกำลังกาย ลดหย่อนการอ่าเตะเป้าไหม สมมติว่าวันนี้เป็นวันลงนวมเตะเป้านะครับ คือเปิดมุ้งมาเนี่ยสภาพไม่ได้นะครับ เราจะเตะไหม ใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องลดหย่อนนะครับ ลดหย่อนไปนะครับ ซึ่งถ้าเราไปฝืนไปตั้งคอร์สเขาตั้งแต่ร่างกายเขายังไม่พร้อมอ่ะ มันก็จะทำให้ไก่หักโหมนะครับ พอไก่หักโหมนี่แหละ มันก็จะเป็นปัญหาพวกเดี๋ยวแดงเดี๋ยวซีดนะครับ ไก่เดี๋ยวแดงเดี๋ยวซีด มันก็เกิดนี่แหละนะครับ มันก็เกิดได้อย่างสภาพอากาศกับตัวเราเองนี่แหละ ตัวเราเนี่ย อ่าทำเขานะครับ คือไม่รู้จักวิธีการ ซึ่ง ร่างกายเขารับไม่ไหวอะ ร่างกายเขารับรับไม่ไหว แล้วก็มันก็จะทำให้ไก่สภาพไม่ได้นะครับ ไก่หน้าแดงกับไก่หน้าซีดเนี่ย คือมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าไก่หน้าแดงเอ้ยเขาปกตินะ สภาพร่างกายเขาสมบูรณ์นะ แต่ทำไมไก่มันหน้าซีดอะ ก็คือแบบเขาเขาผิดปกติข้างในไง คือร่างกายมันมันไม่โอเคไง งงไหม คือไก่มันไม่มีสภาพอะนะครับ มันก็จะทำให้เดี๋ยวแดงเดี๋ยวซีดอะไรประมาณนี้แหละนะครับ อ่า ตอนแรกตามใจเขานะครับ แล้วก็ตามใจนะครับ ด้วยการใช้สายตาของตัวเองนะครับ แต่ตรงนี้มันต้องมีประสบการณ์นะครับ ใช้สายตาในตัวเองมองของ อ่า ในการมองว่าวันนี้เราเตะไปนะครับ อ่า วันเราควรจะกินยาแก้อักเสบ อ่า กินยาแก้เจ็บ กินยาแก้ช้ำในกี่วันนะครับ ควรจะหยุดนะครับ เราควรจะ อ่า พักไปกี่วันนะครับ ถึงจะมาเช็ดน้ำกาดแดด เราควรจะ คืออะไรต่างๆอ่ะ เราควร เออ วันนี้ใช้พลังงานนะครับ อย่างวันนี้ใช้พลังงานเยอะนะครับ เราควรจะบำรุงอะไรบ้างบำรุงมากบำรุงน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่ง มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็หลังๆคือตามอ่าเขาต้องตามใจเราคือยังไงนะครับพอไก่อ่ะมันมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมฟิตได้หน้าได้อะไรมีชั่วโมงบินทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราก็ยกคอร์สขึ้นมานะครับคือแรกๆผมก็จะไม่มีคอร์สหรอกนะครับผมก็จะใช้สายตาตัวเองเนี่ยในการมองโอ้ย ก็จะเตะก็ถ้าวันนี้ปกตินะครับไม่มีสภาพซึมแต่ยังไม่ถึงวันนวมก็จะอ่า ออกกำลังกายปกติแหละแต่ถ้าวันไหนสดมากผมก็จะเตะเป้าเตะนวมอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งหลังๆมา เขาต้องตามใจเราแล้วทีนี้นะครับแรกๆเราตามใจเขาหลังๆมาเขาตามใจเรานะครับ ตามใจเราก็คือ ไก่มันฟิตมีชั่วโมงบินอย่างที่บอกไปเนี่ยเราก็ยก <coughs> เราก็ยกคอร์สขึ้นมานะครับยกคอร์สขึ้นมาว่าเอ๋มันจะออกวันนี้นะเราก็เลี้ยง เลี้ยงกำหนดว่าคอร์สของเราเป็นยังไงนะครับแล้วก็กำหนดเขานะครับกำหนดเขาแต่นะครับในการยกคอร์สขึ้นมาเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือที่สุดเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงไก่แข็งไก่อ่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับคือไม่ว่าจะเป็นตอนแรกหรือตอนท้ายตามใจเขาหรือตามใจเรานะครับ ตาเรานะครับเหมือนเดิมนะครับเราต้องใช้ตาเราวิเคราะห์นะครับ เราต้องใช้ตาเราวิเคราะห์แม้อยู่ในคอร์สนะครับแม้อยู่ในคอร์ส สภาพร่างกายอ่ะไม่โอเคนะครับเราก็ควรจะ ผัดวันไปเราควรจะลดหย่อนไปตาเราจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำก็มีประมาณนี้แหละนะครับแรกๆนะครับเราต้องตามใจไก่นะครับ พอมีชั่วโมงบินพอร่างกายเขาฟิตนะครับดูแล้วมีกล้ามเนื้อพร้อมนะครับ เราก็ให้เขาตามใจเราโดยการยกคอร์สขึ้นมานะครับ ว่าจะออกวันไหนนะครับเราจะพักวันไหนนะครับพักกี่วันนะครับนวมวันไหนเป้าวันไหนนะครับเขาต้องตามใจเราแล้วคราวนี้นะครับ คือแต่สายตาเราก็ต้อง อ่าปรับเปลี่ยนในทุกๆวันนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสายตานี่แหละนะครับสายตาต้องมองไก่ ปรับเปลี่ยนนะครับปรับสภาพไก่ในทุกๆวันนะครับอะไรส่งผลต่อไก่บ้างนะครับสภาพแวดล้อมสภาพอากาศนะครับไก่ไม่มีไก่อ่าสภาพอากาศไม่มีแดดนะครับ เราจะเช็ดน้ำไหม เช็ดได้อะไรนะครับ ไม่ได้อะไรนะครับเช็ดน้ำไปให้เขายืนหนาวอ่ะมันไม่ได้อะไรนะครับ ซึ่งเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามสภาพอากาศปรับเปลี่ยนตามสภาพของไก่ในแต่ละวันนั้นๆนะครับก็ประมาณนี้แหละสวัสดีครับ